สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟทุกคนนะคะ กับคลิปแรนดอมน่ารักน่ารักสำหรับคนที่กังวลเก่งเก่งน้อยใจเก่งเก่งนะคะแรนดอมคลิปนี้เนาะอ่านแล้วไม่ตอบความเงียบระหว่างบรรทัดที่มีผลต่อหัวใจ เอ๊ะเรากังวลมากไปหรือเปล่า กลัวเขาเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าคะตอบช้านิดเดียวเอง วันนี้ค่ะ อาจารย์วาสนาจะมาขยายถึงสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ การที่เขาตอบไลน์ช้าก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเรานะ วันนี้ชาวธาตุไฟบางทีถามไปเขาก็หงุดหงิดเนาะ สู้มาถามอาจารย์วาสนา Amazing ดีกว่าอ่ะยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟทุกคนเลย เข้าสู่ช่วงเวลาของการพยากรณ์แรนดอมด้วยคลิปพลังงานนะคะอ่ะแล้วไม่ตอบความเงียบระหว่างบรรทัดที่มีผลต่อหัวใจ เอ๊ะเราควรต้องกังวลใจหรือเปล่าเนาะเจ้าของคลิปนี้นะคะมีด้วยกันสามราศีนะคะ ที่เป็นเจ้าของคลิปคือชาวธาตุไฟธาตุไฟประกอบไปด้วยสามราศีค่ะ คนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู คลิปนี้เป็นของพวกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนเลยเนาะว่าในตำแหน่งแรกของอาจารย์วาสนาจะหยิบมาคืออะไรรู้ไหม ความขี้น้อยใจของคุณน่ะมันอยู่ในเลเวลไหนระดับไหนคะชาวธาตุไฟ อาจารย์เป็นตัวแทนหยิบให้นะแรนดอมด้วยคลิปนี้ค่ะ ไปต่อค่ะที่พลังงานราศีเผื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังอยากรู้เขาและเธอคนนั้นตรงราศีแน่นอนและคลิปนี้เหมือนดูดวงส่วนตัวให้กับคุณเลย ขยายค่ะด้วยความเป็นนักษัตรด้วยนะคะ เรามาขยายนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพลังงานนี้แหมเป็นแบบไหนนะคะ เชื่อว่าการที่เขาตอบช้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ นอกจะเสียเขาเรียกนอกเสียจากว่าคุณกังวลไปเองหรือเขากำลังติดประชุมหรือเปล่าอ่ะยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นตำแหน่งของความขี้น้อยใจระดับความน้อยใจของคุณ ความคิดมากของคุณ ไพ่ตำแหน่งนี้คืออะไร โอ้โห เขาเรียกว่าสามนาทีคิด หนึ่งนาทีไม่ต้องคิด อีกนาทีต่อมาคิดอีกแล้ว เขาเรียกว่า คิดไปก่อนคิด เอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วบางทีปะติดปะต่อเรื่องราวด้วย เอ๊ะ หรือไปนู่น เอ๊ะ หรือไปนี่ เขาเรียกว่ามีคนเตือนคุณด้วยนะ บอกอย่าคิดมาก อย่าเพ้อฝัน อย่า อย่าคิดเป็นประตุ อ่าเขาเรียกเป็นตุเป็นตะ เออ เชื่อไหมมีคนเตือนคุณนะ ฉันมันห้ามใจไม่อยู่อ่ะ ก็ฉันจะคิดแล้วคิดแบบไหนรู้ไหม ชาวธาตุไฟคิดเป็นพลังงานลบให้กับตัวเองด้วยทำให้ตัวเองกังวลใจหมิ่นเหม่จะเสียใจดีไม่เสียใจดีย้ำคิดย้ำทำอยู่แบบนี้แหมจ้องมองลายอยู่แบบนี้นะคะเลยกลายเป็นไพ่เดอะฟูเลยล่องลอยไร้แก่นสารคิดเล็กคิดน้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาคนนั้นใช่แฟนคุณหรือเปล่านะคะราศีที่อาจจะเป็นแฟนคุณนะคะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูราศีเดียวกันในกลุ่มธาตุเดียวกันกับคุณด้วยนะคะไปต่อที่นักษัตรนะจ๊ะนักษัตรที่เกี่ยวพันนะคะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนักษัตรชวดกุลนะคะมีชวดมีกุลมีมะแมจอมะเสงเถาะนะคะนี่คือพลังงานของนักษัตรทีนี้อาจารย์จะเพิ่มให้มันเกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะในเรื่องราวของตัวเลขเข้ามาตัวเลขเข้ามาคือตัวเลขเก้าค่ะเขาอาจจะมีความสัมพันธ์หรือเชื่อมโยงอะไรกับเดือน กันยายนอ่าหรือมีเลขเก้าเข้ามาเลขเก้านี่อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดของเขานะคะหรือเลขเก้าเป็นวันที่เราทั้งคู่รักกันหรือเลขเก้าอาจจะเป็นตำแหน่งของเอ่อเลขที่บ้านของเขาตัวหนึ่งหรือว่าสี่ตัวหลังเป็นตัวเลขเก้าในทะเบียนรถยนต์นะคะหรือว่าเขาอยู่ชั้นคอนโดชั้นเก้านะหรือเอ่อคุณพบรักกันมาเก้าเดือนแล้วนะคะหรือว่าคุณจีบกันเดือนเก้าสารภาพรักกันวันที่เก้าอะไรแบบนี้จะมีเลขเก้าเข้ามาพลังงานสลับสับเปลี่ยนได้นะคะแต่บอกไว้ก่อนนะถ้าพลังงานสลับสับเปลี่ยนแสดงว่าเขากำลังมองว่าคุณน่ะ อะไรก็ไม่รู้คิดเองเออเองแล้วก็ขี้งอนนะเออถ้าพลังงานสลับสับเปลี่ยนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรทัดที่สองสำคัญเลยคือเรื่องราวเรียงร้อยถักทอการพยากรณ์ค่ะ เรามาดูกันนะคะหัวข้อบรรทัดที่สองคือเขาตอบไลน์เราช้าเออ เขารักเราน้อยลงหรือเปล่าไอ้ยะอะไรจะขนาดนั้นคิดมากไม่พอเขาต้องรักเราแน่นอนเลยแต่ว่ารักน้อยใช่ไหมอาจารย์มาวันนี้อาจารย์จะมา ขยายความนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมค่ะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือกำลังเกิดขึ้นอดีตปัจจุบันคาบเกี่ยวอนาคตนะคะหรืออาจจะเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปนี้และอาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนที่อาจจะทำให้คุณได้แง่คิดบางอย่างนะคะ หรือบางคน ชอบมาฟังเสียงอาจารย์ก่อนนอนหรือเวลาว่างขับรถทำงานบ้านหรืออะไรก็ตามยินดีต้อนรับทุกการรับฟังขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะอ่ะอ๋ออธิบายอันนี้นิดนึงนะคะคำว่า ราศีกับนักษัตรเนี่ยตรงราศีอย่างเดียวได้นะ หรือตรงนักษัตรอย่างเดียวได้แต่ถ้าคนคนนั้นมีทั้งราศีและนักษัตรอยู่ในคนเดียวกันแถมมีเลขเก้าติดเข้าไปด้วยโอ้โหอันนี้คือการดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะอ่ะ เขาตอบไลน์ช้าเขารักเราน้อยลงหรือเปล่าโอ้โห โอ้โห จะให้อาจารย์โอ้โหกี่ครั้งคะเนี่ยเขายุ่งกับงานเขาทำงานเขาอยู่ใน วัฏจักรของการทำงาน ทำงานทุกวันแล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่งานน้อยด้วยนะคะบางครั้งเนี่ยเขาเป็นตำแหน่งลูกน้องนายก็ให้งานเยอะๆนะคะหรือบางครั้งเขาเป็นตำแหน่งของเจ้านายเขาก็ต้องมาบีบลูกน้องบ่อยๆดังนั้นนะคะเขายุ่งภาพก็ชี้ชัดเลยว่าเขายุ่งนะคะ ในตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละคนมีความแตกต่างกันแต่อาจารย์เชื่อว่าเขาค่อนข้างยุ่งพอสมควรนะและเขาก็ไม่ได้นอกลู่นอกทางด้วยพลังงานนี้เขาจึงมองว่าเวลาที่เขาตอบไลน์ช้าเวลาคุณแบบว่า หงุดหงิดเนี่ยเขาจะมองคุณเป็นเดอะฟูนะ ไปหาคำแปลเองนะเขามองว่าง้องแงงงี่เง่าเออประมาณนี้ไปดูต่อค่ะโอ้โห ต่อให้เขาเลิกจากงานบางทีเขาก็ไปทำกิจกรรมส่วนตัวไปเล่นกีฬาอะไรอยู่กับเพื่อนเขาไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเลยนะพลังงานของเขาก็คือจากทำงานก็มาแข่งขันแข่งขันในที่นี้อาจจะเป็นแข่งขันกับลูกค้าแข่งขันกับเรื่องราวของการเอาชนะคู่แข่งทางการค้าก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของพอตกเย็นเขาก็อยากไปออกกำลังกายไปทำนู่นทำนี่ตามวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ที่ยังยังอยากให้มันเหมือนเดิมต่อแม้ว่าเขาจะมีคุณก็ตาม ไพ่ใบต่อมาค่ะถามว่ารักคุณไหมรักคุณนะ แล้วก็ไม่ได้คิด จะมีคนอื่นเลยอีกอย่างหนึ่งที่เขาตอบไลน์ช้าเนี่ยก็ดูสิ ว่างจากงานก็ทำอย่างอื่นว่างจากทำอย่างอื่นก็ทำงานแต่เวลาที่มีเวลาว่างเขาก็จะพาคุณไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ด้วยอยู่แล้วเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณคือคนรักของเขา พอไลน์ตอบช้าคุณก็เป็นอีแอบแอบดูแอบส่องเอ๊ะเขาโพสอะไรไหมเอ๊ะเมื่อไหร่แล้วก็เปิดไลน์ซ้ำไปซ้ำมาหรือนั่งเป็น เอ่อ จิ้งจกหิวน้ำหรือว่าเป็นหมาหงอยเลยคืออะไรทำไมอ่ะทำไมเขาตอบไลน์ช้าคิดไปนู่นคิดไปนี่แสดงมิวสิกวิดีโอกันไปซะน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลน้ำลายย้อยหรือเปล่าเออไปต่อค่ะ Judgment มันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เขาตอบไลน์ช้านั่นเป็นนั่นคือเขาเคยอธิบายให้คุณฟังเป็นจนจบแล้ว เสร็จแล้วพอมีเหตุการณ์ที่เขายุ่งเนี่ยแล้วคุณไลน์มาอย่างเงี้ย เขาตอบช้าอีกคุณก็เป็นวนกลับมาอีหลอบเดิมพอวนกลับมาอีกรอบเดิมเขาก็ต้องมาอธิบายให้มันจบเป็นเคสเคสให้หายงอนจบเป็นเรื่องไปให้มันจบเคลียร์ซะอ่ะเสร็จแล้วพอเขาทำงานเขาทำกิจกรรมคุณไลน์มาอ้าวไม่ได้รับง้อการพาคุณไปกินข้าวอ้าวกินข้าวไม่พออ่ะงอนอ่ะง้อกันไปตอนอยู่บ้านง้อเสร็จแล้วก็อธิบายด้วยเรื่องเดิมๆคือมันจะเป็นเรื่องราวที่เขารู้สึกว่า แทนที่เราจะมีความสุขตลอดทั้งวันทำไมเราจะต้องมานั่งคิดมากทำไมเราจะต้องมาอธิบายเรื่องเดิมซ้ำๆให้จบเป็น จบเป็นเรื่องๆไปเอาวันนี้ทะเลาะโอเคเคลียร์ให้จบอ่ะจบละ อีกวันสองวันอ้าวทะเลาะกันอีกแล้วอ่ะมันต้องมาเคลียร์ให้จบบางครั้งมันเป็นเรื่องเดิมๆเขารู้สึกแบบนี้นะคะพลังงานมีโอกาสสลับสับเปลี่ยนได้นะอ่ะไปต่อนะคะ แต่เขาก็เต็มที่กับคุณนะ คุณอยากได้อะไรเขาก็หามาให้ คุณอยากจะกินอะไรเขาก็จัดการให้ถ้าเขาว่าง และถ้าเขาว่างต่อให้คุณรีบลาอ่าคุณไลน์มาเขาก็รีบตอบกลับนะคะ แต่ว่าบางครั้งมันไม่ว่างจริงๆ กำลังหาเงินอยู่นะ ไพ่ใบนี้หาเงินให้ใคร หาเงินให้คุณนั่นแหละค่ะใช้นะคะ ถ้าเป็นสุภาพสตรีดูคลิปนี้ก็คือแฟนคุณหาเงินให้คุณใช้ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษดูคลิปนี้ก็คือสุภาพบุรุษนั่นแหละ ตั้งใจทำงานนะ ตั้งใจทำงานดูแลครอบครัวนะคะ ทีนี้อาจารย์มองว่า สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยนะ ห้า หก เจ็ดใบละยังไม่มีตำแหน่งของการนอกลู่นอกทางเลยนะ อาจารย์มองว่าน่าจะไม่น่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้ง่ายๆนะอ่ะไปต่อค่ะ เก้าดาบอีกแล้ว พองอนกันพาไปกินอะไรทิ้งอ่ะพาไปกินนู่นกินนี่พาไปช้อปปิ้งเอาเอาเอาเรื่องเดิมๆมาแล้วพอทำนู่นทำนี่ทำงานเอ่อทำกิจกรรม หาเงิน อ้าวปลอบโยนด้วยการซื้อของมาให้อ่ะเสร็จแล้วกลับมาคิดมากกังวลใจอีกแล้วว่าแฟนใหม่รักแฟนใหม่พาไปนู่นไปนี่แฟนหายไปไหนทำไมไม่บอกทำไมกลับผิดเวลานี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณก็ซึมเศร้านั่งขอบเตียงนั่งบนเตียงซึมเศร้าแล้วก็ ก้มหน้าดูแต่มือถือแล้วก็กลายเป็นพลังงานของความแบบว่าคิดไปเองสารตะเออไปต่อค่ะ เขาก็ต้องกลับมาเพียรพยายามงอนง้อคุณอีกนะคะอ่ะงอนง้อต่อไปนะคะการงอนง้องอนง้อต่อไปแล้วเป็นอย่างเงี้ย เขาอะจะรู้สึกกับคุณยังไงเออ โอ้โห เริ่มห้าดาบเริ่มไม่เข้าใจคุณแล้ว คือทำไมจะต้องเป็นเรื่องเดิมๆเริ่มกลับมาทบทวนเขาเริ่มทบทวนแล้วว่าเพราะอะไรอะทำไมเราถึงคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะอะไรคุณถึง อยากจะเอาชนะตลอดเวลาทั้งที่บางครั้งอ่ะคุณดูไร้เหตุผลนี่เขารู้สึกแล้วนะหรือพลังงานนี้อาจจะสลับเป็นตัวคุณรู้สึกก็ได้แต่บอกเลยเขาความรู้สึกขุ่นใจอืม ถ้าจะให้อาจารย์อธิบายเนี่ยในตำแหน่งสิบใบเนี่ยนะพลังงานชาวธาตุไฟฟังอาจารย์นะ เขาไม่ได้นอกลู่นอกทาง เขาไม่ได้มีคนอื่น และเขาก็ไม่ได้เจ้าชู้เขามีแต่คุณเท่านั้นเองและเขาก็มีแต่การทำกิจกรรมมันก็เป็นเรื่องของของชีวิตของเขาที่ทำงานหาเงินนะเนาะแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตสร้างฐานการเงินที่ดีสร้างธุรกิจการค้านะคะ เจรจาแข่งคู่แข่งขัน ไปคุยนัดลูกค้าสร้าง connection เนาะก็เพื่ออะไรก็เพื่อให้คุณอยู่สบายแหละนะคะแล้วก็ครอบครัวของเขามีความสุขด้วยดังนั้นเวลาที่เรารักกันเนี่ยมันเข้าใจเขาเข้าใจว่าคุณอ่ะรักเขามากมันก็เลยเป็นเรื่องราวของความน้อยอกน้อยใจได้บ่อยแต่การน้อยใจเนี่ยมันเป็นการที่เขาจะต้องคือเขาเหนื่อยจากการทำงานนะ ดูตามที่อาจารย์ชี้เนาะเขาเหนื่อยจากการทำงานแล้วคุณก็ยังขยัน เอ่อน้ำตาเช็ดหมอนนั่งหงอกระจองงอกอยู่แบบเนี้ยเขาก็ต้องมานั่งเพียรพยายามพูดเรื่องเดิมๆจบเป็นเรื่องๆ keyword ก็จบอยู่เป็นเรื่องๆพอจบเป็นเรื่องๆเสร็จพอทุกอย่างมันวน loop แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา เขาก็รู้แหละว่าคุณรักเขาแต่สิ่งที่มันรู้สึกได้คือเขาเริ่มเหลียวมามองหมายถึงว่าเขาเริ่มหันมาทบทวนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา และเขารู้สึกว่าเราสองคน ชัก ชักไม่โอเคอ่ะฉันพูดแบบนี้เลยนะและเขารู้สึกว่าเราสองคนไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันห้าดาบเลยนะ เขารู้สึกว่าคุณพยายามเอาชนะเขาทุกเรื่องแม้ว่าบางเรื่อง มันเป็นสิ่งที่ดู ไร้เหตุผลไร้สาระและก็งี่เง่าเอออาจารย์ต้องบอกแบบนี้เพราะไพ่พลังงานเป็นไพ่ใบนี้จริงๆ ความ ความเอาแต่ใจตัวเองอะอืมเป็นไพ่ใบนี้เป็นพลังงานของการเอาแต่ใจตัวเอง ดังนั้น มันก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้ที่จริงๆแล้วบางคู่เนี่ยก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนด้วยพลังงานอะนะคะแต่อยากจะบอก keyword มันสำคัญตรงที่ว่าเขาไม่ได้มีใครตรงนี้มันน่าจะอุ่นใจในระดับหนึ่งนะคะไม่พอค่ะไม่สาแก่ใจนะคะเราต้องไปต่อที่ไพ่อีกกองนึงเมื่อกี้ใช้ใช้กองนี้นะพออาจารย์ไปต่อกองสองใช่ เราไปต่อพลังงานที่สองนะคะในใน สิ่งที่คุณอยากรู้ว่าควรทำอย่างไรดีให้เขามีความสุขเอออันนี้สิคือสิ่งที่เราต้องทำทำยังไงดีให้ความรักของเรามันราบรื่นเพราะว่าอาจารย์กังวลว่าสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่คือเขาเริ่มหันกลับมาทบทวนในสิ่งในมันมันเหมือนกับว่าเขาง้อคุณได้นะแต่มันบ่อยครั้งที่มันดูไม่มีเหตุผล และมันบ่อยครั้งที่คุณพยายามเอาชนะแบบไม่มีเหตุผลงองแงงงองแงงเนี่ยมันเป็นไพ่ The Player One Win นั่นหมายความว่าชนะโดยอีกฝ่ายไม่พึงพอใจนะคะและเมื่อความไม่พึงพอใจเกิดขึ้นนั่นแสดงว่าคนที่คิดอยู่นั้นนะเกิดพลังงานลบและคุณได้ชัยชนะแต่อีกคนมีพลังงานลบที่เพิ่มขึ้นอาจารย์มองว่าอันเนี้ยน่ากลัวอ่ะไปต่อค่ะเราจะใช้ไพ่แม่มดนะคะขยายความว่าทำยังไงดีอาจารย์ให้สถานการณ์ความรักของเราเนาะไปไปในทิศทางที่ดีนะคะเราไปลุ้นกันนะคะว่าพลังงานนี้จะให้คุณทำอะไร อู้สิบเหรียญเขาบอกให้คุณช่วยกันทำมาหากินนะคะ เวลาที่เขากลับมาเหนื่อยๆก็ดูแลกันไปนะคะคุณกลับมาเหนื่อยๆก็ให้เขาดูแลกันไปมีข้อตกลงกันว่าวันหนึ่งจะเป็นวันของเราวันของครอบครัวนะคะให้คุณช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองแล้วก็สร้างอนาคตนะคะเขาบอกให้คุณคิดแค่นี้มันจะเป็นการปองดองที่มีความสุขไพ่ใบต่อไปค่ะ โอ้เขาบอกว่า คุณสองคนมีสิทธิ์ที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันได้นะคะ เพียงแต่ว่าให้ลดละใบเดียวกันนะคะ เป็นตำแหน่งเดียวกัน ให้ลดละพลังงานของความแบบว่าอยากคิดอะไร อยากให้มันมีเหตุการณ์หรือคิดอะไรเนี่ย ก่อตัวเป็น เป็นพลังงานเหมือนกับว่าเราคุยกับใครสักคนในใจอะ แล้วคิดเป็นตุเป็นตะไปหมดเลย ซึ่ง ก็มีคนเขาก็พยายามเตือนว่าเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งต้องห้ามที่ควรลบทิ้งก็คือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่มโนให้มันเกิดด้วยพลังงานของหน้ากากเนี่ย คุณมโนจิตกับใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นกำแพงก็ได้ว่าเออหรือคุยกับกำแพงคุยกับกระจกอะไรไปเรื่อยไปลาวนะคะ ก็กลายเป็นจิตใจหม่นหมอง เขาบอกอันนี้ต้องตัดทิ้งไพ่ใบนี้นะคะ นั้นอาจจะเมื่อคุณตัดทิ้งแล้วนะคะ ก็มาทบทวนความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ การทบทวนความรู้สึกเนี่ยจะส่งผลให้พลังงานของคู่รักเนี่ยดีขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อไปค่ะ พยายามพูดเขาเรียกว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เอ่อ เริ่มมีอารมณ์ที่เกรี้ยวกราด หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มมีความรู้สึกไม่โอเค ให้ง้อต่อให้เราผิดหรือถูกเราต้องง้อ หรือว่าเรารู้ตัวแล้วว่าเราทำตัวไร้สาระอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ อลุ่มอล่วยกัน เขาบอกว่าสิ่งที่คู่นี้ควรจะทำเนี่ย คือการใช้วาจา มัทุรสวาจา ก็คือการพูดจาให้กำลังใจ เอาใจ เยินยอ ชมเชย ผัวจ้าผัวจ๋า เมียจ้าเมียจ๋า เอ่อ วันนี้ทำไมดูหล่อจัง วันนี้ทำไมดูสวยจัง เออ ทั้งๆที่ก็หน้ามันเยิ้มอะนะคะ เปล่าไม่ได้ให้โกหก แต่หมายความว่าบางทีการพูด เอ่อ เยินยอคนรักของเราเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ทะเลนดีนะคะ เขาบอกว่าให้ เอ่อ อย่าไปกลัวที่จะ ที่จะเข้าหาคนที่กำลังโกรธเราอยู่ โดย โดยเราจะผิดหรือถูก แต่ถ้าเขาคนนั้นคืออยู่ในทีมเดียวกันกับเรา ก็คือเป็น partner ชีวิต คือเป็น เป็นคู่ผัวเมีย เป็นคู่รักหรืออะไรก็ตาม นั่นคือเราคืออยู่ในทีมเดียวกัน ให้เราพูดกันดีๆนะคะ ความรักถึงจะไปได้แล้วเขาก็จะมีความสุขค่ะ ใบต่อมานะคะ เขาอะเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ แล้วคุณก็คอยมองแต่เขา ดังนั้นพลังงานนี้มันเป็นพลังงานที่เป็นห่วงเป็นใย แต่ว่าการเป็นห่วงของคุณและเขาเนี่ยมันไม่ได้ออกมาด้วยคำพูดว่าเป็นห่วงนะ เป็นห่วงนะในทุกวัน เพียงแต่การกระทำอะคือถ้าเขาว่างเขาก็ทักหาคุณถูกต้องไหม นี่คือสิ่งที่เขาแสดงความเป็นห่วงโดยไม่ได้พูดว่าเป็นห่วงไง ไปต่อค่ะ เด็กดาบค่ะ อย่าเป็นคนดื้อนะคะ อย่าเป็นคนดื้อ ถ้าเราผิดขอโทษ ถ้าเราถูกเราก็แบบเออเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมเหมือนหยอกเอินกันนะคะ จะเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ โอ้เก้าถ้วย ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะคะ คุณจะพบความสุขจากการที่คุณได้สร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้นกับพลังงานความรัก ถ้าถามว่าเขารักคุณน้อยลงหรือเปล่าในการตอบรายช้า ไม่ได้น้อยลงเลยนะ ไม่ได้น้อยลงเลยนะ มีแต่เราอาจจะเป็นฝ่ายคิดมากนะคะ เนี่ย เห็นไหม มีแต่เราอาจเป็นฝ่ายคิดมาก เดี๋ยวเขากลับมาเขาก็มาหาเราแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะโทรมาหาเราแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะไลน์มาหาเราแล้ว มีแต่เราค่ะ เอาแต่ใจตัวเองและอาจจะกำลังคิดมาก กังวลใจในสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะ สุดท้ายคุณทั้งคู่ก็ยังรักกันดีอยู่ ไพ่พลังงานนี้เกิดซ้ำแล้วนะคะ เอ่อ อ่ะ เห็นไหม สุดท้ายเราทั้งคู่ก็ ก็คือคนคนเดียวกันนะคะ คือพลังงานที่ดี คือไพ่แห่งความรักนะคะ เมื่อเราเอาอกเอาใจกันไปกินไปเลี้ยงฉลองมีความสุขด้วยกัน พลังงานนั้นก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวของ ความสุข ใบสุดท้ายแล้วนะ ใบสุดท้ายแล้วนะ นี่แน่ เห็นไหม ความสุขระหว่างเราทั้งคู่ถ้าอยากให้มั่นคง เราก็ควรจะมีความสุขกับเครือญาติเพื่อนเขาเพื่อนเรานะคะ ให้เราเข้าหาทุกๆคนให้เหมือนกับว่าเข้าหาทุกๆคนเหมือนเป็นเพื่อนเราไปหมดนะคะ ก็จะสร้างความสุขให้กับเขามากๆ จริงๆแล้วตัวพลังงานของแฟนคุณเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวด้วยหนึ่งนะ ดังนั้นเวลาที่เขาจะดูแลคุณน่ะเขาก็อยากให้ครอบครัวเขามีความสุขด้วย พลังงานเขาจึงเป็นพลังงานที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานพอสมควร แล้วเขาก็เป็นคนที่รักคุณพ่อคุณแม่เขามาก ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนรักอย่างเราก็คือรักพ่อแม่เขาด้วย อ่า แล้วก็ให้เขาก็จะรักพ่อแม่เราเช่นกัน คือเขาเรียกว่าเป็นพลังงานของครอบครัวเดียวกัน จะตอนนี้หรือในอนาคตเราก็ต้องอยู่ทีมเดียวกันจนได้นะคะ ไพ่ไม่มีตำแหน่งของ การนอกลู่นอกทาง แล้วแถมยังเป็นคนที่ สันโดษด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้หว่านเสน่ห์หรือโปรยเสน่ห์เลยนะคะ ชีวิตเขามีแต่งาน การตอบไลน์ช้าน่าจะติดขัดในเรื่องของการทำงาน การเล่นกีฬา การอยู่กับเพื่อน แต่การอยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้อง ออกนอกลู่นอกทางนะคะ เพียงแต่ว่าเขากำลังสนุกสนานกับสิ่งที่กิจกรรมกับเพื่อนที่เขาทำตรงหน้า อาจจะเป็นการออกฟิตเนส ออกกำลังกาย การวิ่งจ็อกกิ้ง การเล่นเกมนะคะ หรือการสังสรรค์ hang out party ก็ตาม มันก็จะเป็นอารมณ์ของการได้ดื่มด่ำกับเพื่อนๆมากกว่า ก็ยังคง มีคุณคนเดียวเท่านั้นในหัวใจของเขานะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ แต่เขารู้สึกว่าคุณชอบเอาแต่ใจและชอบเอาชนะแบบไร้เหตุผลเท่านั้นเองแหมอาจารย์ไม่เข้าข้างเลยอ่ะ อาจารย์ไม่เข้าข้าง อาจารย์ซื่อสัตย์นะ อาจารย์ก็อ่านตามหน้าไพ่แหละ เอาเป็นว่าเขาคิดแบบเนี้ย แต่เขาจะแสดงออกหรือเปล่าล่ะ เราลองไปถามเขาดูนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคู่รักทุกความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณเจอเขาอ่านแล้วไม่ตอบ ความเงียบระหว่างบรรทัดมีผลต่อหัวใจไหม มี มีผลต่อคุณมาก แล้วคุณคิดมโนทิพย์ด้วย แล้วเราต้องกังวลไหม ไม่ต้องกังวล เขาไม่ได้มีใคร แต่เขาสิกำลังกังวล กำลังคิดว่าทำไมถึงต้องมา เอ่อ มาโกรธกันในเรื่องเดิมๆนี่แหละค่ะคือพลังงานของเขา ใครถูกใจอาจารย์สามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นหัวใจตัว S ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนระดับการสนับสนุนช่องได้เลยที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นอย่างถูกต้องให้กับช่องนะคะ เพื่อเป็นการให้แบบว่าเอออาจารย์หนูเลี้ยงกาแฟแก้วประมาณนั้นนะคะ หรือใครจะแชร์คลิปนี้เป็นพลังงานบวก แชร์เป็นการเปิดปาฏิหาริย์แห่งรักให้กับตัวเองได้เปิดฤกษ์เปิดชัย แล้วก็เป็นการแจกจ่ายคลิปเพื่อให้เพื่อนที่เราทั้งรู้จักและไม่รู้จักได้ปลดในเรื่องของความกังวลใจแบบที่เรากำลังเป็นอยู่นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมค่ะ บังเอิญเขาอาจจะมาเจอหรือไม่เจอก็ได้นะ แต่ถ้าเขามาเจอน่าจะเป็นพลังงานดึงดูดเกิดขึ้นแล้ว อาจจะเป็นโชคชะตาของเขาด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์วาสนาคงต้องลาไปก่อนนะคะ กับชาวธาตุไฟค่ะ แหม อย่าคิดมาก รักตัวเอง เขารักนาอ่ะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ